พรรคภูมิใจไทยเราไม่ได้ไปร้องเรียนใคร ถ้าถ้าเราไปร้องเรียนก็ มันก็จะยิ่ง เสียเวลามากขึ้นถ้านอกจากว่าโอ้มันผิดจริงๆนะครับ ก็ไม่ทำให้เป็นเรื่อง
ค่ะเราได้มีการตรวจสอบในส่วนของพรรคภูมิใจไทยไหมคะเห็นว่าอาจจะยังไม่มีการประกาศใน ยี่สิบสาม เอ่อเขตเนี้ยค่ะเกิดเกิดจากสาเหตุใด
ก็ การ การที่มีชื่อพรรคภูมิใจไทยยี่สิบสามคน อะไรทำนองนี้ก็ ก็คือมันมันเป็นไปตามว่ามีใครร้องเรียนหรือเปล่าใช่ไหม พรรคภูมิใจไทยเราไม่ได้ไปร้องเรียนใคร ถ้าถ้าเราไปร้องเรียนก็ มันก็จะยิ่ง เสียเวลามากขึ้นถ้านอกจากว่าโอ้มันผิดจริงๆนะครับ ก็ไม่ทำให้เป็นเรื่อง มันไม่เกี่ยวข้องว่าโอ้อันนี้ยี่สิบสามคนนี่ เอ่อ จะมีปัญหาหรือว่าอะไรเขาก็ต้องไป หาหลักฐานไป ลบล้างข้อกล่าวหาต่างๆ
ฝ่ายของพรรคก้าวไกลทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็ไม่มีใครทราบเหตุผลแล้วก็กกตจังหวัดก็ไม่ทราบเหตุผลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอให้เป็นกระบวนการของทาง ของกกตนะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงจะได้แต่ว่าถามทั้งเจ็ดคนก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องแล้วก็ถามไปที่กกตจังหวัดก็ไม่มีใครรู้เรื่องอีกเช่นเดียวกันครับ
มองว่าอันนี้
ก็มีความสับสนอยู่เล็กน้อยนะครับ
อันนี้จะมีผลในการจัดตั้งรัฐบาลไหมครับการโดนแขวนไหมครับ
คิดว่าไม่น่าจะมีอย่างที่ได้วิเคราะห์ให้ฟังว่าจากเจ็ดสิบเอ็ดคนเนี่ยมันเป็นฝั่งของเราสามสิบเป็นฝั่งของตรงเป็นฝั่งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล สี่สิบเอ็ดคนนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งของเราเนี่ยก็จำนวนไม่ได้เยอะแล้วก็แต่ละในพื้นที่เนี่ยก็คิดว่าถ้าได้ทราบถึงเหตุและผลเนี่ยก็น่าจะชี้แจงได้ทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่น่ากังวลใจ